สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับวันนี้เสือนำมีดมาโปรสงกรานต์นะครับ เป็นเหล็กรางหมอนไม้นะครับ เพียงราคาเล่มละ 800 บาท พร้อมฝัก PVC พร้อมส่ง นะครับ ผมเป็นเหล็กรางหมอนไม้นะครับ ผมปกติมีดชุดนี้จะขายอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,200 บาทนะครับ ในแต่ละเล่มนะครับ1มาเชิญชมเล่มแรกกันก่อนนะครับ เป็นพร้าหวดยาวอยู่ที่ 10 นิ้ว 2 หุน นะครับผมสัน 7 มิลนะครับคมกว้างตรงนี้ 3 นิ้วนะครับ ผมด้ามบ้องนะครับ ผมเป็น น้ำหนักอยู่ที่ 650 กรัมนะครับ ราคาอยู่ที่ 800 บาทนะครับ ผมจัดเลยนะครับ เล่มที่2นะครับ ราคาเดียวกันนะครับ เป็นพระโต้นะครับ ผม เป็นมีดพระนะครับ 11 นิ้ว 4 หุนหรือว่า 11 นิ้วครึ่งครับผมสัน 7 มิลนะครับผมกว้าง 2.5 นะครับผมกว้าง 2.5 น้ำหนักอยู่ที่ 550 กรัมครับผมเหมาะสำหรับการฟันไม้นะครับ พระโต้นี่หัวใหญ่นะครับ น้ำหนักดีนะครับ คมดุจใบมีดโกนเลยนะครับ มีดของเสือจะมีความพิเศษคือคมจัดตัดกระดาษเลยนะครับ มีดไม่คมนะครับ ไม่สามารถตัดกระดาษได้นะครับ เล่มที่ 3 เป็นเหน็บเหนือนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ 12 นิ้ว 2 หุนนะครับ กว้าง 2.6 นะครับ โคนสัน 8 มิลไล่ปลายบาง น้ำหนักอยู่ที่ 700 กรัมนะครับ ด้ามอยู่ที่ 7 นิ้วเข้าได้ epoxy ทุกด้ามเลยนะครับ คมดุจใบมีดโกนเลยนะครับ มีดออกแบบนะครับสำหรับการฟันไม้น้ำหนักพุ่งไปอันตรายสูงสุดนะครับ เล่มที่ 4 เป็นเหน็บเหนือนะครับผม 12 นิ้วนะครับ กว้าง 2.6 นะครับ โคนสัน 8 มิลไล่ปลายบางน้ำหนัก 700 กรัมครับ มีดก็ออกลักษณะแบบนี้นะครับ คมจัดมากเลยนะครับ 800 บาททุกเล่มเลยนะครับ เล่มที่ 5 นะครับ 13 นิ้วกว้าง 2.6 สัน 8 มิลน้ำหนัก 700 กรัมนะครับผม นะครับนี่เล่มที่ 5 นะครับ ตรงนี้ก็จะหย่อนหน่อยนะครับ ผมจะหย่อนหน่อยนะครับ ผมจะหย่อนเนาะสวยมากเลยนะครับ ออกเป็นเหน็บเหนือนะครับมีดที่ออกแบบ ให้พละกำลังในการฟันอยู่ตรงประมาณที่ตัดกระดาษนี้นะครับ เล่มที่6นะครับเป็นเหน็บภาคกลางนะครับผมเอวเล็กหัวใหญ่นะครับผมสันอยู่ที่8นะครับผม8มิลนะครับไล่ปลายบาง ยาวอยู่ที่13นิ้ว3หุนกว้าง 2.6 น้ำหนัก700กรัมราคา800บาทนะครับผม มีดมีความคมสูงนะครับสามารถใช้งานได้ถึง2 ถึง 3 4 ปีเลยนะครับผม หลังใช้งานนะครับการเก็บรักษาก็ชุบด้วยนะครับ ทำความสะอาดแล้วก็ทาด้วยน้ำมันพืชนะครับผม นะครับเล่มที่7ยาวอยู่ที่12นิ้ว4หุนหรือว่า12นิ้วครึ่งนะครับกว้าง 2.5 นะครับโคน7ไล่ปลายบางน้ำหนัก750กรัมน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับแรงปะทะในการฟันไม้ก็จะดีขึ้นนะครับผม800บาทนะครับเข้าสวนเข้าไร่นะครับฝากญาติผู้ใหญ่นะครับเป็นของฝากที่ จะจดจำกันไปตลอดเลยนะครับผมทุกเล่มดูแลตลอดการใช้งานนะครับ เล่มที่8 12นิ้ว5หุนกว้าง 2.6 โคนสัน8มิลน้ำหนัก750กรัมครับผม ราคาอยู่ที่800บาทนะครับ เล่มที่9 13นิ้ว2หุนกว้าง 2.6 นะครับ น้ำหนัก750กรัมสัน8มิลไล่ปลายบางครับผมเป็นเหน็บภาคกลางนะครับผม เล่มที่8นี่เหน็บเหนือนะครับ คมจัดมากเลยนะครับผม สุดท้ายนะครับเหน็บภาคกลางนะครับ13นิ้ว3หุนกว้าง 2.5 นะครับผมโคนอยู่ที่8มิลน้ำหนัก750กรัมครับผมมีดหนักนะครับผม น้ำหนักพุ่งปลายด้วยนะครับผมออกแบบมาสำหรับการฟันนะครับผมมีดภาคกลาง นะครับ ทุกเล่ม800บาทแถมฝัก PVC ส่งฟรีนะครับ โปรโมชั่นนะครับสนใจโทรหรือแอดไลน์ 0897560208 นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ร่วมติดตามนะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับปีใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ